มีเรื่องเล่ากันนะครับว่าสมัยก่อนนะฮะ พระพุทธรูปในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กินเณรครับ สวัสดีครับ ก็มาพร้อมกับความร้อนของอากาศนะครับวันนี้ เมื่อช่วง สายๆเนี่ย วันนี้เดินทางไปที่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุนะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลังจากที่ผมปิดงานหนังสือแม่นาคเรียบร้อยนะฮะ เราก็เดินทางไป คิดว่า ไม่อยากอยู่กับบ้านนะครับไม่อยากอยู่กับบ้าน แล้วเราก็อยากจะทดสอบ ว่าร่างกายเราเนี่ย จะเจอ กับความร้อนของอากาศเนี่ย มันจะไหวไหมนะครับ เป็นคนชอบ ทดสอบนะฮะ ชอบท้าทาย แต่ยอมรับว่าเมื่อไปถึงจังหวัดสุพรรณเนี่ย ในรถน่ะมันแอร์เรามันเย็นนะฮะ พอเปิดประตูรถลงไปเนี่ยความร้อนโอ้โหกระทบหน้า ผงะฮะผงะ แต่ในเมื่อเราตั้งใจแล้วว่าจะเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆเนี่ย ก็โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่ ใช้ในการถ่ายทำคลิป ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ย ผมใช้โรนินนะครับ แล้วก็กล้องของ ดี เจ็ดห้าศูนย์ เป็นกล้อง full frame ที่ไม่ใช้ ยี่สิบสาม Ultra ของ Samsung ก็ เราอยากจะทดสอบนะฮะว่า ไหวไหมนะครับ หนักยอมรับว่านานๆจับทีหนักมากๆทั้งกล้องทั้งตัวโรนินนี่มันประมาณรู้สึกว่าจะเจ็ดกิโลนะฮะ เจ็ดกิโลเดินกลางแดดนี่ ยอมรับว่าเป็น ด่านทดสอบว่าเราไหวไหมนะครับ ก็คุยกับเพื่อนๆก่อนเลยว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระธาตุเนี่ยอย่างที่คนในพื้นที่อย่างผมเนี่ยเป็นคนสุพรรณเนี่ยผมจะเรียกวัดพระธาตุเฉยๆนะครับ แต่คน ที่มาจากต่างจังหวัดหรือเรียกอย่างเป็นทางการนะฮะเขาก็จะเรียกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดพระธาตุมันมีอยู่สองพระธาตุนะครับวัดพระธาตุในกับวัดพระธาตุนอก วัดพระธาตุในก็คือวัดที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับขับรถออกมาจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ สามกิโลเมตรก็ถึงแล้วนะฮะแต่ถ้าหากว่าพูดถึงวัดพระธาตุนอกนะครับเราต้องไปที่บ้านสวนแตงนะฮะขับรถไปอีกโดยประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับ ลักษณะขององค์ปรางเนี่ย แทบจะ ผมเรียกว่าเหมือนกันเปียบเลยนะฮะลักษณะที่ถอดพิมพ์กันมาเลย แต่ที่วัดพระธาตุในนะฮะ องค์ปรางจะใหญ่กว่านะครับองค์กวางเอ่อค่อนข้างจะใหญ่กว่าทีเดียว ส่วนวัดพระธาตุนอกนั้นองค์ปรางไม่ใหญ่นะฮะ แต่ก็มีเรื่องเล่ากันว่า เป็นความลี้ลับของวัดพระธาตุในนะฮะก็คือ เราต้องเล่าให้ฟังว่าวัดพระธาตุเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีอายุถึง ระหว่างนี้ก็มีภาพให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นวัดที่มีอายุประมาณไม่ต่ำกว่าหกร้อยปีนะครับ แล้วองค์ปรางประธานของวัดพระธาตุเนี่ยเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธเจ้านะฮะ วัดพระธาตุนะครับ มี หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ เป็นวัดร้างถึงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเมื่อตอนที่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่หนึ่งนะฮะ พม่ากรีธาทัพผ่านวัดพระธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ประชาชนชาวบ้านเนี่ยต้องหนีนะฮะต้องหนีหนีตายนะครับเพราะว่าความโหดร้ายของสงคราม ความโหดร้ายของทหารพม่า นั่นคือ มูลเหตุแห่งวัดพระธาตุต้องล้างเป็นครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นครับ วัดพระธาตุร้างเป็นครั้งที่สอง ก็เกิดจากสงครามแล้วกรุงศรีอยุธยาแตกเป็นครั้งที่สองเมื่อพศสองสามหนึ่งศูนย์นะครับวัดพระธาตุแตกสองครั้งเป็นวัดร้างสองครั้งเลยนะครับ วัดพระธาตุเนี่ยมาได้รับการบูรณะจริงๆจังๆก็คือสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้เอง สิ่งที่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของวัดพระธาตุนะครับวัดพระธาตุในนะฮะก็คือว่า เป็นที่พบ พระเครื่อง สกุลของพระ ผงสุพรรณนะครับ ถือว่าเป็นพระในสกุลหนึ่งในเบญจภาคีที่มีราคาสูง นะครับ อาจจะมีคนสงสัยถามว่า พระผงสุพรรณ ปัจจุบันองค์ละเท่าไหร่ การกำหนดราคาเอ่อราคาของพระเครื่องเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคนขายกับคนซื้อเนี่ยครับ พอใจจะขายกันในราคากันที่เท่าไหร่นะฮะ บางคนเขาอาจจะพอใจกันที่ หลักหนึ่งล้านบาท แต่บางคนเขาบอกว่า ขอจบที่ราคาสิบล้าน ตรงนี้เองจึง ไม่มีตัวเลขยืนยันตายตัวว่า วัด พระผงสุพรรณนะครับซึ่งมีอยู่อยู่สามพิมพ์นะฮะ หน้าหนุ่ม หน้าแก่หน้ากลางเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับแต่โดยหลักแล้ว พระผงสุพรรณหน้าแก่นี้ จะมีราคาค่อนข้างแพงกว่านะครับ อำนาจของพระผงสุพรรณบางคนถามพุทธคุณนะครับ จังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นเมืองด้าด่านที่มีศึกสงครามเกิดขึ้นเป็นประจำแน่นอนเลยครับ พระเครื่องนี้จะต้องมีอำนาจพุทธคุณในทาง โครงประพันธ์ชาตรีนะครับ โดดเด่นมากที่สุดคือโครงประพันธ์ชาตรี แล้วคนที่สร้าง พระเครื่องในสมัยโบราณนั้นไม่ใช่ว่าเป็นพระหรืออาจารย์ฆราวาสนะครับ คนสมัยโบราณนะสร้างพระเครื่องนะครับ เขาจะใช้ ฤาษีเป็นผู้สร้างนะฮะเพราะมีความเชื่อกันว่าฤาษีเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมนะครับเป็นผู้ที่เรืองวิทยาคมนั่นเองนะครับ และสังเกตได้นะครับพระเครื่องสกุลดังๆเนี่ย ที่ฤาษีสร้างเนี่ย จะเป็นพระเครื่องที่มีอำนาจพุทธคุณคงประพันชาตรีแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระรอดนะฮะพระผงสุพรรณนะครับ แล้วก็พระปงพระเปิมอะไรเนี่ยครับทางเหนือเนี่ย ฤาษีทั้งนั้น พระกรุใน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุในนะครับนอกจากพระผงสุพรรณแล้วก็ยังมีพระ กำแพงศอก พระมเหสวนพระสุพรรณยอดโถ พระสุพรรณหลังผาน และพระเครื่องเนื้อชินอีกเป็นจำนวนมาก ในจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ถ้าหากว่าเราจะถามว่าอืมจะไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธเอ่อพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ก็มีหลายวัดนะครับที่ถือว่ากราบไหว้แล้ว มีความเป็นสิริมงคล หลายๆวัดในจังหวัดสุพรรณบุรีครับมีอายุของพระพุทธรูปเนี่ยเป็นร้อยปี นะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีวัดพระธาตุในนะครับ จะเห็นว่า มันจะมีที่ พระอุโบสถที่เก็บพระ จำนวนมากมายมหาศาลนะครับ หลายสิบองค์นะฮะ เขาจะเก็บไว้เป็นที่ที่หนึ่ง มีเรื่องเล่ากันนะครับว่าสมัยก่อนนะฮะ พระพุทธรูปในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กินเนนครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาเล่าขานตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ด้วย เขามีเรื่องเล่ากันว่าเนนที่มาบวชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะฮะ หายไปทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์อย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านญาติโยมญาติพี่น้องออกตามหา ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่เมื่อไปดูที่พระพุทธรูปซึ่งอยู่ในอุโบสถนะครับ ปรากฏว่าปากเนี่ยฮะมีคราบเลือดอยู่ คนโบราณเขาว่ากันว่านะครับ พระพุทธรูปเนี่ยถ้าหากเอาประหลอดใส่ในองค์พระ พระพุทธรูปจะกินสิ่งมีชีวิต อันนี้เป็นความเชื่อที่ผมได้ยินกันมานานแล้ว รวมทั้งผมไปทำข่าวที่จังหวัดชุมพรนะครับก็มีอยู่วัดหนึ่ง ก็มีตำนานพระ กินเนนเหมือนกัน ลักษณะก็คือคนสร้างเนี่ยเอาประหลอด ใส่ลงไปในองค์พระครับ ปรากฏว่าพระพุทธรูปองค์นั้นมีความดุร้ายนะครับมีความดุร้ายมากๆกินเนน อันนี้เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะฮะ วัดพระธาตุกับผมเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่มีความคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะครับ ตอนนั้นอ่ะเวลาที่ผมจะเตะฟุตบอลเนี่ย ผมก็จะมาเล่นฟุตบอลที่วัดพระธาตุนะฮะ วัดพระธาตุนี่มีโรงเรียนโรงเรียนวัดพระธาตุนะฮะ แต่ น่าเสียดาย ถูกสั่งปิดปิดแบบถาวร ยกเลิก เพราะหนึ่ง เด็กนักเรียนที่วัดพระธาตุนี่เกเรมากฮะ ยิง ฆ่า มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในโรงเรียน นี่คือความโหดร้ายของเด็กสมัยนั้นนะครับเราจะมาบอกว่าเด็กสมัยนี้โหดร้ายเด็กสมัยก่อนไม่โหดร้ายเด็กสมัยก่อนโหดร้ายนะครับ ที่ผมเป็นเด็กวัดพระธาตุนี่ก็จะมีไอ้ตัวแสบๆนะฮะที่เรียกว่าฆ่าคนอย่างไม่สะทกสะท้านก็คือ พวกไอ้หวินนะฮะไอ้หวินไอ้แป้นแล้วก็ ไอ้ไอ้ไอ้หน่องนะฮะ ไอ้พวกนี้สามตัวเนี่ยมาเล่นบอลนะฮะ ผมก็เตะบอลกับพวกมันเนี่ย บางทีก็ไปเล่นบอลกับพวกมันนะครับ เราไปเตะบอลงานวัดต่างจังหวัดนะไอ้สามตัวพวกเนี้ยพกปืนนะฮะพกปืนไปเนี่ยแล้วมีเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันยิงมันฆ่าเขาเลยนะฮะ ตอนหลังผมก็คิดว่าอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวแล้วผมไม่ชอบหาเรื่องอยู่แล้ว ผมก็จึงถอยออกมานะถอยออกมา ตกเย็นก็มาเล่นบอลที่วัดพระธาตุแต่ไม่ไปเตะบอลกับไอ้พวกนี้นะครับ วัดพระธาตุสมัยก่อนนี้ มีต้นไม้ใหญ่นะฮะร่มรื่นแต่ปัจจุบันที่เห็นในภาพเนี่ย ไม่มีแทบจะไม่มีต้นไม้เลยแล้วร้อนนะผมยืนยันว่าร้อนมากๆเลยนะครับ การถ่าย คลิปวันนี้ของผมเนี่ยต้องใช้ผ้าเย็นประคบประคบที่หน้าตลอด มันร้อนจนแสบหน้าเลยนะครับแต่ก็คิดว่าเราก็ผ่านด่านสำเร็จนะฮะ ก็มีภาพหลายๆภาพหลายๆมุมซึ่งจะเห็นว่าวัดพระธาตุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กำลังจะมีการบูรณะ แต่ผมเข้าใจว่าทำไมการบูรณะจึงหยุดเพียงเท่านี้ไม่แน่ใจที่ผมเห็นภาพเนี่ย มันก็เป็นภาพเก่าๆอย่างนี้มา ประมาณสองปีสามปีแล้วนะครับพระผงสุพรรณที่เราพูดกันพูดกันว่าเป็นหนึ่งในพระเครื่องของชุดเบญจภาคีนะครับ มีการพบกันที่พระปรางองค์ใหญ่ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในเวลานั้นพญาสุนทรบุรีนะครับท่านเป็นเจ้าเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการสั่งให้เปิดกรุอย่างเป็นทางการเพราะว่าในเวลานั้นมีคนร้ายนะครับลักลอบขุดองค์ปราง องค์ใหญ่ ซึ่งมีการเอาสมบัติของมีค่าพระพุทธรูปพระพุทธรูปทองคำแก้วแหวนเงินทองจำนวนมากมายนะฮะออกจาก ออกไปจากกรุของปรางองค์ใหญ่นะครับ ขนาดคนร้ายเอาไปแล้วบางส่วนนะฮะ เราทางการขุดพบเนี่ยก็ยังได้อีกมากมายมหาศาล ใครจะเชื่อครับว่าองค์ปรางที่ผมผม คะเนเอาว่าก็คงจะไม่ใหญ่มากมายแต่ปรากฏว่าข้างในนะครับ เป็นห้องโถงใหญ่ๆฮะที่สามารถบรรจุเอาแก้วแหวนเงินทองพระพุทธรูปต่างๆมากมายมาเก็บไว้ อันนี้ถือว่า เป็นความมหัศจรรย์ในการภูมิปัญญาของคนโบราณในการสร้าง องค์ปรางโดยทำห้องโถงที่มีขนาดใหญ่มาก เก็บของมีค่าได้อย่างมากมาย มหาศาล เช่นเดียวกับที่วัดแม่นางปลื้มหรือวัดนางปลื้มนะที่อยุธยา เขาว่ากันว่ามีองค์ปรางองค์หนึ่งที่อยู่หลังของพระอุโบสถวัดแม่นางปลื้มนะฮะแม่นมปลื้มเนี่ย ข้างในเป็นเอ่อองค์ปราง สามารถเป็นห้องโถงใหญ่ๆนะฮะเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่โตและเก็บสมบัติของมีค่าของพระนเรศวรซ่อนไว้ในนั้น แล้วก็มีการผูกหุ่นพยนต์นะครับ เพื่อเฝ้าสมบัติ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี้ไม่มีการผูกหุ่นพยนต์นะฮะเพราะว่าคนที่เก็บสมบัติเนี่ย อาจจะ ไม่ใช่เจ้าเมืองอาจจะไม่ใช่พระมหากษัตริย์อาจจะเป็นแค่เจ้าเมืองเท่านั้นเองนะครับ แต่วัดนี้ก็มีหลักฐานที่เชื่อว่าเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันเอาละครับ เรามาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลของบ้านมนตรา บ้านมนตราของท่านอาจารย์ต่อเนี่ยผมรู้จักกับอาจารย์ท่านนี้มาเนี่ยเป็นสิบปีนะฮะ ประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี วันแรกที่ผมรู้จักกับท่านอาจารย์ต่อ นิสัยของอาจารย์คนนี้เป็นยังไง วันนี้ปัจจุบันอาจารย์ต่อก็เป็นอาจารย์ต่อคนเดิมก็คือ มีศักดิ์ศรี การหากินของท่านอาจารย์ต่อประเภทที่เรียกว่า หลอกลวงชาวบ้าน อาจารย์ต่อไม่ทำ อาจารย์ต่อจะบอกกับผมตลอดเวลาว่าการที่อาจารย์ต่อเปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ไม่ใช่อาชีพ ไม่ใช่ตัวทำเงินอาจารย์ต่อมีงานที่เป็นหลักเป็นฐานนะฮะแล้วเป็น ผู้ใหญ่ที่ระดับบริหารนะครับแต่ผมขอปิดหน่วยงานไว้ อาจารย์ต่อ บอกผม เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วโดยประมาณ อาจารย์ต่อต้องการให้วัตถุมงคลที่อาจารย์ต่อ เชื่อว่าสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เนี่ย ไปถึงมือคนที่มีฐานะยากจนในราคาเอื้อมถึง ในเวลานั้น วัตถุมงคลของอาจารย์ต่อนะครับ ราคาไม่สูงมากนะ แค่ประมาณ หลักไม่เกินพันบาท แต่เพราะว่า ชื่อเสียงของอาจารย์ต่อ คนเชื่อถือไว้วางใจนะครับ ในเวลานั้นมีคนมาเช่าวัตถุมงคลของอาจารย์ต่อเนี่ยมากมายมหาศาลนะฮะ ก็ให้บูชาเนี่ย สาเหตุที่คนเราบูชาแล้วได้โชคลาภได้สิ่งที่ปรารถนาต้องการสิ่งใดตรงนี้ทำให้มีการบอกต่อบอกไปเลยว่าไอ้ของนี้อาจารย์คนนี้ใช้ได้ใช้ได้ อาจารย์ต่อจึงขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่ง แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นก็คือ ฝ่ายการเงินของอาจารย์ต่อฮะ โกงเงินอาจารย์ต่อ ตรงนี้เป็นอะไรที่ผมถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าละอาย ถามว่าอาจารย์ต่อโกรธไหม อาจารย์ต่อไม่โกรธแต่เสียความรู้สึกว่า อุตส่าห์ช่วยคนที่ตกงานให้มีงานทำแต่สุดท้ายโดน ตรงเนี้ย ทำให้อาจารย์ต่อหยุดไประยะหนึ่งนะครับแต่ตอนหลังๆเนี่ยกระแสเรียกร้อง เรื่องธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีการปั่นกระแสเหล็กไหลจนน่าเกลียดนะครับคนจนๆไม่มีโอกาสเอื้อมถึงหรือมีโอกาสเอื้อมถึงก็เป็นเหล็กไหลปลอม อาจารย์ต่อทนไม่ได้ ความเป็นอาจารย์ความเป็นครูบาอาจารย์ ที่มีหัวใจคุณธรรมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ต่อ จึงบอกว่าเดี๋ยวจะลงในแม่นาคอีกครั้งหนึ่งในราคาที่ ชาวบ้านเอื้อมถึง นะครับวัตถุมงคลของอาจารย์ต่อทุกรายการนี้ผ่านการพิธีพิธีปลุกเสกนะครับ โดยพระอาจารย์ที่มีวิชาอาคมนะฮะ วัตถุมงคลรายการที่ผมจะนำเสนอคลิปต่อไปนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลแนวโมเดลนะฮะ วัตถุมงคลแนวโมเดลเนี่ยเราอย่ามองว่าเป็นเรื่องของเออลักษณะเป็นแบบรูปร่างหน้าตาน่ารักไม่ว่าจะเป็นฮกลกซิ่วหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับลักษณะของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเนี่ยเราอย่าไปยึดติดรูปร่างว่าจะต้องใหญ่โตมโหฬารหน้าตาดุดันหน้าตาขมึงทึงไม่ใช่ฮะ วัตถุมงคลบางทีเนี่ยฮะการสร้างคนออกแบบเนี่ยเขาออกแบบ น่ารักนะครับดูแลสวยงาม ตรงนี้เองทำให้สามารถไปประดับในที่ทำงานเขาได้ ถ้าหากผมมีที่ทำงานสวยๆนะฮะแน่นอน วัตถุมงคล ที่มีรูปร่างน่ากลัวเนี่ยผมไม่กล้าเอาเข้ามาตั้งเพราะมีบางทีลูกค้าบางทีแขกเพื่อนฝูงมาเยี่ยมเนี่ยเขาจะมองเราแปลกๆ แต่ถ้าหากวัตถุมงคลลักษณะจิวเวลรี่แบบน่ารักเนี่ย ภาพมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ในเวลานี้ท่านอาจารย์ต่อ ก็ให้ทีมงานนะฮะ ไปทำวัตถุมงคลโดยที่ท่านอาจารย์ต่อ ใช้ทุนมากมายพอสมควรนะครับก็มีฮกลกซิ่วนะฮะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็มีวิธีปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิต หลายคนนะครับที่บูชาไปโดยเฉพาะลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ต่อที่อยู่ในฮ่องกงและประเทศจีน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบูชาแล้วพลิกชีวิต ให้ดีขึ้น นักธุรกิจธุรกิจของฮ่องกงเนี่ย วงเงินเขาเนี่ยเป็นสิบล้านนะฮะเวลาล้มเนี่ยเขาล้มคลืนเลย จากที่ล้มคลืนจากเป็นหนี้เป็นสิน บูชาฮกลกซิ่วบูชาท้าวเวสสุวรรณในลักษณะโมเดลของท่านอาจารย์ต่อไปเนี่ย สามารถพลิกชีวิตภายในไม่กี่เดือนครับพลิกชีวิตให้กลับมายืนเหมือนในสภาพเดิม ตรงนี้เองครับผมจึงบอกอาจารย์ต่อว่าถึงเวลาแล้วที่อาจารย์จะต้องเอาจุดเนี้ยมาบอกแฟนๆของหนังสือแม่นาคมาบอกแฟนๆของช่องเจ้าพระยาชาแนลนะครับ เราจะมีของดีในราคาเอื้อมถึงสามารถเปลี่ยนชีวิต วันที่สิบสี่นะมันเป็นการเลือกตั้งนะครับเลือกตั้งผู้แทนราษฎรเนี่ยเราเลือกคนที่เราคิดว่าทำชีวิตนำพาประเทศชาติไป ให้มีความเจริญให้ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ มั่นใจในเสถียรภาพพร้อมที่จะกลับมาลงทุนวันนั้นเราจะลืมตาอ้าปากได้ครับ เลือก รัฐบาลที่เรามั่นใจว่าเป็นคนดีมีฝีมือจริงๆนะครับ ตรงนี้เองครับมันจะทำให้ชีวิตเราตื่นจากฝันร้ายวันที่สิบสี่พฤษภาคมอย่าลืมนะครับ เสียเวลาไปสักนิดหนึ่งไปเลือกคนที่เรามั่นใจว่าดีจริงๆนะครับ อดีตมันเป็นตัวชี้นำว่าผลงานของคนคนนี้ เป็นยังไงมาก่อน แล้วเราจะเลือกคนนี้ต่อหรือหยุดเพียงแค่นี้ ท่านเป็นคนตัดสินใจ เช่นเดียวกับวัตถุมงคลที่ผมแนะนำ เป็นเงินของเพื่อนๆ ผมไม่สามารถที่จะบอกว่าบูชาเถอะบูชาเถอะแล้วมันเป็นอย่างนั้นแต่ผมเล่าให้ฟังว่า มีคนบูชาไปแล้วชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆรู้กันอยู่ว่าช่องของผมเจ้าพระยาชาแนล นิตยสารแม่นาค จะไม่เอาประเภทที่เรียกว่าสวะสังคมมาลงเป็นอันขาด สองวันที่แล้ว มีไอ้ศูนย์พระเครื่องขี้เลื้อนผมใช้คำนี้เลยนะ วัตถุมงคลของแม่งปลอม ปลอม ปลุกเสกโดยพระปลอมด้วย จะมาลงหนังสือแม่นาคโดยให้ค่า โฆษณาแพงกว่าอาจารย์ต่อ เป็นเท่าตัวปกหลัง ผมปฏิเสธ ผมบอกว่าไม่ต้องมาลงหนังสือผมให้หนังสือผม มีเสนียดจันไรอยู่ในหนังสือผม ผมใช้คำนี้กับมันนะ แล้วบอกเลยว่า อย่าได้พยายามติดต่อเป็นอันขาด ของพวกมันนะมันมีทีมงานอยู่สี่สี่สี่กลุ่มนะฮะสี่ละห้ากลุ่มนะฮะ ห้ากลุ่มเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าหากินโดยการหลอกลวงชาวบ้านจนมีเงิน มีรถคันหนึ่งไม่รู้กี่ล้านนะฮะ สามารถตึกซื้อตึกแถวได้เป็นสิบล้านอ่ะ หลอกเขาทั้งนั้นอ่ะ เอาเศษเงินมาโยนให้หนังสือแม่นาคเอาเศษเงินมาโยนให้ ชาติเจ้าพระยา เพื่อหลอกลวงชาวบ้านผมบอกผมไม่เอา ผมยอมอยู่ในสภาพอดมื้อกินมื้อดีกว่า ดีกว่ามีเงินของไอ้พวกเสือเลวนี่ แล้ว เพื่อนๆ ที่มีความจริงใจกับผมเอาวัตถุมงคลสวะสวะไปบูชา ผมทำไม่ได้ครับ ผมยืนกับอาจารย์ต่อเนี่ยเราใจเดียวกันว่า คนจนต้องมีสิทธิ์ได้บูชาวัตถุมงคลที่เป็นสุดยอดวัตถุมงคล วัตถุมงคลนั้นต้องเปลี่ยนชีวิต ทำให้ดีขึ้น เสียเงินทั้งทีเอาเงินเข้ามาทั้งทีเขาต้องได้สิ่งตอบแทนที่มันเกินค่าที่เขาเสียไป ตรงนี้ทำให้ผมถูกใจอาจารย์ต่อ สิบ ยี่สิบ ปียังไงคบกันยังไงนิสัยคนคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกเพื่อนๆนะครับว่า วัตถุมงคลอะไรก็ตามนะครับที่เป็นของบ้านมนตราหรือว่าเป็นสาขาของบ้านมนตราเพื่อนๆบูชาได้เลย ไม่ต้องลังเลว่าเฮ้ยมันบูชาแล้วจะเสียเงินเปล่าหรือเปล่าบูชาแล้วจะเสียดายเงินไหมไม่มีเสียดายเงินแน่นอนผมการันตียืนยันว่าคนคนนี้เป็นคนจริงและมีใจคุณธรรมครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อนๆนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ อีกไม่เกินสองเดือนครับสภาพอากาศจะดีขึ้นไฟฟ้ามหาโหด จะไม่โหด จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เราต้องเข้าใจนะครับว่าหลายคนบอกว่า ทำไมการไฟฟ้าจึงใจร้าย ยกมิเตอร์ไปทำไมการไฟฟ้า จึงไม่ให้ชาวบ้านที่มีฐานะยากจน ผ่อนเป็นเดือน ทำไม่ได้ครับ การไฟฟ้า ผมไม่รู้จักกับการไฟฟ้าแต่ผมรู้ว่าถ้าหากเราทำอย่างนี้กับคนหนึ่ง คนอีกมากมายมหาศาล จะขอทำแบบนี้เช่นเดียวกับคนที่การไฟฟ้าอนุญาต การไฟฟ้าจึง ทำตรงจุดนี้ไม่ได้ บางคนบอกค้างค่าไฟแค่เดือนเดียวทำไมการไฟฟ้าตัด ยกหม้อไป ถ้าการไฟฟ้าช่วยคนคนนี้แล้วคนอีกมากมายมหาศาลเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนะเขาก็จะยกเอาประเด็นนี้มาแย้งการไฟฟ้าว่าต้องได้เหมือนกัน ตรงนี้เองการไฟฟ้าจึงจำเป็นต้องใช้วิธีนี้เราเข้าใจกันนะครับ เพื่อนๆขอให้โชคดีนะครับดูแลตัวเองด้วยโควิดกลับมาแล้ว ใช้ชีวิตอย่าประมาท ยังไงก็ตามนะครับอำนาจพุทธคุณ ผมคิดว่าผมสร้างไว้พอสมควร ขอ แบ่งปันให้เพื่อนๆก้าวพ้นวิกฤตไปให้ได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณครับ